ครับป่าตองไฟท์ไนท์ประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับ เรายังมีคู่มวยที่น่าสนใจนั่นก็คือคู่ของเพชรคองต่อศิษย์หนุ่มน้อยนะครับ ซ้ายมือผมนี่ก็คือเทพบุตรดราก้อนมวยไทย นะครับคู่นี้เจอกันในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ซึ่งเป็นนักชกดาวรุ่งอนาคตไกลทั้งคู่นะครับ เพชรคองต่อก่อนครับ มาต่อยที่นี่กี่ครั้งแล้วลูก หลายครั้งแล้ว
หลายครั้งแล้วหลายแล้ว
จำไม่ค่อยได้
แต่
แล้วไฟต์ล่าสุดเป็นไงบ้างลูก
ก็ ยกชนะ หลังมา
อ๋อชนะฝรั่งมานะ
แต่
เริ่มเริ่มมั่นใจแล้ว
หรือมั่นใจแล้ว
<laughs> เริ่มมั่นใจแล้วนะครับครั้งนี้ซ้อมมากี่ปีเออซ้อมมากี่เดือนแล้วลูก
แต่ ซ้อมมา
ติดต่อกันมาตลอด
ได้สักสามอาทิตย์ได้
สามอาทิตย์อ่าร่างกายเป็นไงบ้างเนี่ย
ครับ ก็ดีดีแล้ว
ดีนะจะเอาลูกไหนชนะเขาลูก
เตะอย่างเดียวเลย
เตะอย่างเดียวเลยนะ
ครับผม
อ่าขอกำลังใจคนที่ไหนนี่คนสงขลาไหม
ใช่ครับ
อ่าขอกำลังใจคนสงขลาหน่อย
คุณลุงกา ก็ ก็ฝากน้องชาวลุงกา ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ผมกันครับคืนนี้ครับ
อ่า คืนนี้บอกเต็มที่
ครับ
<laughs> นะครับ
ก็ต้องชนะแน่นอนครับ
อ่ามั่นใจส่วนทางฝั่งของเทพบุตรดราก้อนมวยไทยมาต่อยที่นี่นานหรือยังลูก
นานแล้วเยอะแล้วครับผม
เยอะแล้วกี่ครั้งแล้วลูก
ก็ เยอะแล้วครับ
เยอะแล้วผลครั้งล่าสุดผลเป็นไงบ้าง
อ่าชนะน็อกครับผม
ชนะน็อกนะแล้ววันนี้วันนี้คิดว่าจะเอาลูกไหนชนะเขา
ผมคิดว่าน่าจะฝีมือครับก็ฝีมือเดินบีบก็ใช้สมองครับผม
อ๋อเขาเขาก็ฝีมือนะ
ครับก็ต้องชิงจังหวะนะก็ถ้ากินผมก็ยากหน่อยครับผมครับ
อ๋อ อ๋อแล้ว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 ซ้อมมาเป็นไง
ซ้อมก็เต็มที่ครับผมก็
แล้วคนคนที่ไหนนะลูก
ผมคนภูเก็ตครับผม
คนภูเก็ตเลยแสดงว่าเป็นทีมเหย้าเลย
ครับผมคนภูเก็ตครับ ครับผม
เขาเขามาจะเป็นทีมเยือนวันนี้
เยือนเลยครับผม
มาถึงถิ่นเลย
ครับผม
ครับอ่าขอกำลังใจพี่น้องชาวภูเก็ตหน่อยลูก
ก็ผมก็กำลังใจนะครับก็ผมจะทำให้เต็มที่นะครับสู้เพื่อพี่น้องชาวภูเก็ตนะครับสู้เพื่อครอบครัวครับผมผมจะทำให้เต็มที่ครับผม
อ่าเอาละครับคืนนี้ผมว่าได้ดูดีแน่นอนครับเพราะคู่นี้ฝีมือต่อฝีมือครับอยู่ที่ว่าจังหวะใครจะดีกว่ากันครับเปิดช่องห้าติดตามชมเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่นะครับ